ที่ห้าสิบแปด เจ้าว่าอะไรนะ หากข้าไม่จนหนทางจนกระทั่งดึงน้องสีมาขวางมีดเอาไว้ ก็ไม่แน่ว่าข้าจะมีชีวิตรอดอยู่ตรงนี้หรือไม่ ข้าไม่ถึงจริงๆว่าน้องสี่จะเอาเรื่องผิดๆแบบนี้มาฟ้องท่านพ่อก่อนแล้ว ฮะ เฮ้ย เจ้ารู้หรือไม่ว่าที่นั่นเป็นพระราชวัง พวกเจ้าไม่รู้อะไรควร ควรไม่ควรกันบ้างไร พูดถึงอะไรควรไม่ควร วันนี้ข้าคิดว่าตนเองไม่มีข้อผิดพลาดใดๆ กลับกลายเป็นน้องสี่ร่วมมือกับพี่ใหญ่ใส่ไร้ข้า ท่านพ่อ ข้าไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรต่อน้องสี่ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดพี่ใหญ่ถึงเลือกวันหลังเป็นสถานที่ลงมือกับน้องสาวซึ่งเพิ่งพบหน้ากันเพียงครั้งแรกเท่านั้น แต่ต่อหน้าพระพระฮ่องเต้ข้ากลับอดไม่ได้ที่จะปกป้องนาง ใช่ ตั้งแต่เล็กข้าก็ถูกผู้คน ติฉิงว่าเป็นดวงกาลกินี ถ้าหากท่านพ่อเห็นว่าเรื่องราวในวันนี้เกิดขึ้นเพราะข้า ท่านก็ส่งข้ากลับชนบทเถอะเจ้าค่ะ ข้าจะไม่บ่นว่าอะไรเลยสักคำ ฮะ เอาละหยุดร้องไห้เถอะ ในเมื่อไต้ซือจื้อชิงได้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาของเจ้าแล้ว เจ้าก็อย่าคิดมาก จนอ๋องอี้เป็นบ้านของเจ้าไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น เรื่องนี้เจ้าไม่ได้รับความเป็นธรรม หลังจากกลับไป พอต้องให้คำอธิบายเจ้าได้อย่างแน่นอน <laughs> ขอบพระคุณท่านพ่อเจ้าค่ะ กลับจวน ขอรับ ฮะ อืม อย่าส่งเสียง ท่านมาได้อย่างไรเจ้าคะ อืม คนบ้าเอาแน่เอานอนไม่ได้ อย่างบนนี่อยู่ห่างๆไว้ปลอดภัยกว่า ฮะ เอ๊ะ ตอนอยู่ที่สวนร้างไม่เห็นว่าเจ้าจะกลัวข้าสักนิด เออ เอ้ย ไอ้บ้าหญิงลี่ชิว ปล่อยหน้าอันงามล้นเมือนของฉันเดี๋ยวนี้นะ มา ไม่ใช่นะ เพียงแต่รูปลักษณ์อันสง่างามขององค์ชายเซียงหวัง พอข้าอยู่ใกล้ชิดเกินไป เออ ก็ให้รู้สึกประหม่าเจ้าค่ะ ผู้เข้าใจสถานการณ์คือผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศ หากไม่ใช่เพราะสู้นายไม่ได้ ฉันถีบหน้านายไปนานแล้ว หน่อย ฮึ พูดเช่นนี้หมายความว่าเจ้าชื่นชมข้ามากหรือ เฮ้ย มันก็ใช่ ในเมืองหลวงดูเหมือนว่าไม่มีใครไม่ชื่นชมรูปร่างหน้าตาของข้า พวกผู้หญิงนี่ก็ทะเยอทะยานเสียจริง เฮ้ย หนึ่งในชายรูปงามของเมืองหลวง เอ่อ หืม นี่หญิงลี่ซิว เอ๊ะ หมอ หมอนี่พลอยเราไปแบบนี้เลยเหรอเนี่ย